เรื่องนี้เป็นความสงสัยของชาวกัมพูชานะครับว่าในเมื่อทั้งกัมพูชาและไทยก็มีประเพณีที่ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหมือนกันไปซะทั้งหมด แล้วมันมีปัจจัยไหนบ้างที่ประเทศไทยสร้างความแตกต่างในเรื่องของการนำเสนอประเพณี จนทำให้สามารถดึงดูดผู้คนได้มากกว่าในกัมพูชา เรื่องนี้นะครับมีคนโต้แย้งหลากหลายมุมมองนะครับ อย่างในความคิดเห็นหนึ่งนะครับของชาวกัมพูชาเขาก็บอกว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยคุณสังเกตดูประเพณีในประเทศไทยเวลาจัดงานทั้งทีมันยิ่งใหญ่ไปทั่วประเทศ คือไม่ได้แค่ยิ่งใหญ่อยู่แค่จุดใดจุดหนึ่งหรือแค่ไม่กี่เมือง แต่งานประเพณีของไทยเรียกได้ว่ากระจายออกไปในทุกชุมชน และดูเหมือนว่าแต่ละชุมชนนั้นก็แข่งกันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ด้วย แค่เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างแล้ว ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าจะเอาไปเทียบกันแบบนั้นก็ไม่ได้หรอก ไม่ว่าเพื่อนบ้านประเทศไหนก็ทำแบบไทยไม่ได้ ไม่ต้องประเพณีลอยกระทงอย่างเดียว เอาสงกรานต์เทศกาลสาดน้ำที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน ก็จะเห็นได้เลยว่าในไทยส่วนที่จัดงานมีทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชน ทั้งระดับท้องถิ่นทั้งระดับภูมิภาคใหญ่โตมากมายเต็มไปหมดเลย สิ่งที่ผมพูดมานั่นคือมันต้องใช้เงินทุนที่เยอะกว่า แน่นอนว่าประเทศที่เศรษฐกิจเล็กกว่า ความมั่งคั่งน้อยกว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะไปมีงบประมาณที่จะทำแบบนั้นได้อยู่แล้ว ภาคเอกชนเองก็ไม่สามารถที่จะไปทำอย่างนั้นได้ทั่วประเทศด้วยเช่นกัน แต่คุณหันไปดูที่เมืองไทยสิ ตามจังหวัดต่างๆ เอาแค่ภาคเอกชนจัดงานนั้นก็ใหญ่โต ในแบบที่เพื่อนบ้านไม่สามารถทำตามได้แล้ว ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกนะครับว่าอีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างก็คือการที่คนในท้องถิ่นเอง คนไทยเองค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับทุกๆเทศกาลอย่างมาก อีกส่วนหนึ่งที่น่าสังเกตมากๆคือคนไทยมักจะไปร่วมในทุกๆเทศกาลอยู่ใกล้บ้านของพวกเขาไม่ว่าจะจัดงานขึ้นที่ไหนก็ตาม ก็จะมีผู้เข้าร่วมงานมากมายอยู่เสมอ เหตุผลนี้จะใช้เหตุผลเรื่องของประชากรเยอะก็คงจะไม่ได้แล้ว แต่เรื่องนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าคนไทยค่อนข้างจะให้ความร่วมมือและก็ให้ความสำคัญกับทุกๆเทศกาลที่เกิดขึ้นภายในประเทศมากกว่าชาวกัมพูชามาก เรื่องนี้ยังไม่ต้องไปพูดถึงนักท่องเที่ยวเลย เพราะนั่นคือส่วนที่ต่อยอดไปมากขึ้นไปอีก คือพอตัวงานมีคนเข้ามาร่วมงานมากมายเต็มไปหมด ในโซนท่องเที่ยวเองในพื้นที่ท่องเที่ยวเอง ก็จะดึงดูดผู้คนได้มากขึ้นอยู่แล้ว และหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวมากันเยอะๆ ก็ทำให้คนได้รู้จักประเพณีในแบบของไทยมากกว่าในประเทศเพื่อนบ้านนั่นเอง ขณะเดียวกันนะครับมีความคิดเห็นในอีกมุมนะเขาก็พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยเขาก็บอกนะครับว่าแน่นอนว่าในกัมพูชาในมุมมองของชาวกัมพูชาก็มองว่าชีวิตประจำวันโดยรวมในกัมพูชาปลอดภัยดีอยู่แล้ว แต่พอเป็นในมุมมองของนักท่องเที่ยว รู้ไหมเหตุผลว่าทำไมถึงมองว่าประเทศไทยถึงปลอดภัยมากยิ่งกว่า เพราะสิ่งที่มีในงานต่างๆ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเวลาในประเทศไทยจัดงานอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นงานระดับใหญ่หรือระดับเล็กๆ ก็จะมีการเข้มงวดในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย สิ่งนี้เราอาจจะเคยชินแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจหรือว่าเน้นมากนัก จะเห็นได้เลยว่าในเมืองใหญ่ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เหมือนกับว่าไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ บางทีถึงขั้นมีตำรวจท่องเที่ยวคอยให้ความช่วยเหลือ หรือไม่ก็ช่วยจัดการปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นให้กับนักท่องเที่ยว ทุกอย่างถูกแก้ไขอย่างรวดเร็ว แต่ในสถานการณ์ที่ตรงกันข้าม แน่นอนในชีวิตกัมพูชาเราอาจจะเคยชินว่าที่นี่เนี่ยความปลอดภัยในชีวิตประจำวันเรามั่นใจแต่ในมุมของนักท่องเที่ยวพวกเขาอาจจะมองอีกแบบก็เป็นได้ อย่างเช่นเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหรือว่าติดขัดตรงไหนความช่วยเหลือมันค่อนข้างจะล่าช้ากว่าไทย ซึ่งมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความเชี่ยวชาญทางด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเลย ในประเทศไทยเห็นได้ชัดว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เติบโตมากกว่า มันส่งเสริมให้ประเพณีอะไรต่างๆก็เกิดขึ้นได้มากกว่าด้วยเช่นกัน ผมจำไม่ได้หรอกนะว่าเทศกาลสงกรานต์เทศกาลลอยกระทง ที่พูดถึงกันในประเทศไทยเนี่ยเริ่มที่จะโด่งดังในช่วงปีไหนแต่เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นส่วนที่บูมขึ้นมาหลังจากที่การท่องเที่ยวเติบโตขึ้นมามากๆแล้ว ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าจุดแข็งของไทยไม่ใช่แค่มีการจัดงานประเพณีอะไรต่างๆอยู่ทั่วประเทศอย่างเดียวแต่นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือการโปรโมทการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวรู้เห็นได้ชัดจากเทศกาลในกัมพูชาอย่างเทศกาลแข่งเรือที่พอจะเอาไปทำให้มันโด่งดังในระดับนานาชาติได้แต่ที่ไม่เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติและดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากไม่ได้เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน อย่างเช่นในยุคปัจจุบันการใช้โซเชียลมีเดียก็มีส่วนทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักมากขึ้นแต่เห็นได้ชัดเลยว่าเวลาเข้าใกล้ในช่วงเทศกาลสำคัญขึ้นมาทีไรผู้คนมักจะพูดถึงประเทศไทยมากกว่าอยู่เสมอ โดยความเห็นของคนที่เข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่าคุณก็ดูนักท่องเที่ยวจำนวนมากหน่อยนั่นเป็นเหมือนพื้นฐานที่ดีให้กับประเทศไทยเลยนะ แน่นอนว่าในท้องถิ่นนั่นอาจจะเป็นส่วนสนับสนุนที่ทำให้ประเทศไทยจัดเทศกาลได้ทั่วประเทศจริง แต่นักท่องเที่ยวโดยพื้นฐานเดิมที่มีอยู่จำนวนมากก็เป็นส่วนที่ทำให้เป็นที่รู้จักในระดับโลกได้พอสมควร ขณะที่ความเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับก็วนไปกับเรื่องของการเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากกว่าก็สามารถทำอะไรได้มากกว่าอีกแล้วนะครับรู้สึกว่าความเห็นในทางนี้ก็มีอยู่ไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ เขาก็บอกนะครับว่าประเทศที่มีเงินทุนหนากว่าคุณดูง่ายๆเลยในการจัดงานอะไรขึ้นมาสักอย่างในพื้นที่พื้นที่หนึ่งแค่บรรยากาศความคึกคักก็ทำได้มากกว่าแล้ว แต่ขณะเดียวกันในกัมพูชาต่อให้มีเงินทุนที่มากมายพอที่จะจัดงานในหลายพื้นที่ แน่นอนว่าความยิ่งใหญ่อาจจะจัดได้แต่ความคึกคักนี่มันทำตามกันไม่ได้ ผมเปรียบเทียบในเรื่องนี้ในเรื่องของเทศกาลสาดน้ำสงกรานต์ที่มีอยู่หลายเมืองในทั่วประเทศเห็นได้ชัดเลยว่า นอกจากการที่จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วความคึกคักก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกันโดยทางฝั่งของความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าบรรยากาศที่คึกคักในแบบที่ประเทศไทยทำได้มันมีความจำเป็นที่จะต้องเป็นประเทศที่ประชากรเยอะคุณดูอย่างเวียดนามก็ได้จัดงานอะไรก็คึกคักทั่วประเทศได้เหมือนกัน งานเทศกาลสำคัญในเวียดนามคนก็เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเผลอๆจะเยอะกว่าไทยเลยซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังมองหาความคึกคักอยู่แล้วก็มันไม่สามารถที่จะสู้ประเทศที่ประชากรเยอะกว่าไปหลายเท่าตัวแน่นอนไม่เช่นนั้นเราคงจะเห็นลาวสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ด้วยเช่นกัน ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็โต้แย้งว่าเรื่องที่ชาวต่างชาติไม่มาเที่ยวในเทศกาลที่กัมพูชามันไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่าไทยจัดได้อย่างยิ่งใหญ่กว่าหรอกนะ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมันมาจากพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้วต่างหาก คุณคิดดูเอาแล้วกันว่าถ้าสมมติว่ากัมพูชามีประเพณีที่โด่งดังแข่งกับไทยได้เลย แต่อย่างไรก็ตามโครงสร้างพื้นฐานที่มีในภาคของการท่องเที่ยว ถ้ามีคนมากมายเข้ามา ถ้าพวกเขามาเจอกับที่พักทางเลือกที่ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ไหนจะความพร้อมทางด้านของการท่องเที่ยวที่ไม่ได้พร้อมเทียบเท่าประเทศไทย ยังไงความน่าประทับใจมันก็น้อยกว่า สิ่งหนึ่งที่ทำตามได้ยากผมคิดว่าในส่วนนี้แหละ มันคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความประทับใจเลย อย่างเช่นการที่บอกว่าถ้านักท่องเที่ยวติดปัญหาอะไรสามารถปรึกษาตำรวจท่องเที่ยวได้นั่นคือสิ่งที่สุดยอดมากๆนะในความคิดของผม ถ้ามีอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่แบบนั้นเป็นอะไรที่ดีมากเลย ซึ่งเรื่องถัดมาจากนั้นนะครับก็มีคนเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะเรื่องของตำรวจท่องเที่ยว โดยอีกคนนะครับก็บอกว่าสิ่งที่แตกต่างของไทยเหมือนกับว่าจะมีระบบที่ชัดเจน คือพอเราไปเที่ยวเราไปในฐานะนักท่องเที่ยว มันก็พวกเขาถูกฝึกฝนมาเพื่อบริการนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะด้วยนะอย่างเช่นเรื่องของการให้ข้อมูลให้ความช่วยเหลือ เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาก็สามารถช่วยเหลือกับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ ขณะที่กัมพูชามีสิ่งเหล่านี้คล้ายๆกันด้วยเช่นกัน แต่ว่ามาตรฐานและความครอบคลุมอาจจะไม่เยอะเท่าไทย โดยมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันจะไปครอบคลุมได้เทียบเท่ากับไทยได้อย่างไรกันนะในประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวกระจายออกไปทั่วประเทศเต็มไปหมดเลย แน่นอนพอประเทศสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจากการท่องเที่ยวที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยก็สามารถเอางบประมาณมาลงทุนในส่วนนี้มาพัฒนาส่วนนี้ให้ดีขึ้นได้ ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าจากความรู้สึกของผมเรื่องของการจัดงาน อย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวเลือกไปร่วมงานประเพณีที่ประเทศไทยมากกว่าเลยเอาคนกัมพูชาที่อยู่ใกล้พรมแดนไทยก็ได้ คนกัมพูชาก็ถือโอกาสคิดซะว่าไปประเพณีลอยกระทงของไทยเองก็มองว่าไปเที่ยวซะเลยซ้ำคือมันเหมือนบริบทของการไปท่องเที่ยว มีหลายคนเลยที่เลือกที่จะไปที่ประเทศไทย อันนี้เรายังไม่ต้องไปพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างชาตินะเอาแค่ในแถบเพื่อนบ้านด้วยกัน เห็นได้ชัดเลยแม้กระทั่งคนกัมพูชาคนลาว ก็ยังไปเทศกาลลอยกระทงของไทยเผลอๆเทศกาลสงกรานต์หลายๆคนยังเลือกไปที่เมืองไทยมากกว่า มันก็มาจากปัจจัยที่ทำตามได้ยากอย่างที่คนก่อนหน้าได้พูดเอาไว้นั่นก็คือความคึกคักที่มีอยู่ในเทศกาลต่างๆ มีคนจำนวนมากพร้อมใจกันไปร่วมเทศกาลในแต่ละพื้นที่ของไทย แต่ทีนี้พอมองกลับมาที่กัมพูชา เอาแค่คนในท้องถิ่นออกไปเที่ยวนี่ยังเป็นเรื่องที่ยากกว่าเลย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่เป็นเมืองเล็กๆทั่วไปธรรมดา มันก็จะมีความเป็น local เป็นแบบท้องถิ่นซะมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามเรากำลังพูดในมุมมองของการจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่อยู่ ผมจะไม่พยายามยกในเรื่องของความเป็นแบบดั้งเดิมแบบท้องถิ่นอะไรมาอ้าง แบบที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่เราพูดถึงเทศกาลสงกรานต์กัน ขณะที่ความคิดเห็นของอีกคนนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งที่บ้านเขาแตกต่างจากในไทยอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ คุณลองจำลองตัวเองว่าสมมติว่าเป็นนักท่องเที่ยวแล้วกัน ความแตกต่างอีกประการหนึ่งก็คือข้อมูลหรือว่าแผนการท่องเที่ยวที่มันไม่ค่อยชัดเจนกับนักท่องเที่ยวมากนัก อย่างเช่น ถ้านักท่องเที่ยวสักคนจะมาเที่ยวในกัมพูชา บางทีก็พบว่าแหล่งข้อมูลเองอาจจะมีข้อมูลที่ไม่ครบ หรือบางทีก็หาข้อมูลไม่ได้ซะด้วยซ้ำว่าจะต้องไปตรงไหน พวกเขาก็อาจจะคาดเดาเองว่าน่าจะอยู่ในเมืองใหญ่ หรือไม่ก็รายละเอียดเกี่ยวกับเทศกาลวิธีการเดินทางไป มันค่อนข้างจะยุ่งยากมากกว่า ในขณะที่ประเทศไทยคุณไปดูเลยแล้วกัน เวลาเข้าสู่ในช่วงเทศกาลอะไรต่างๆ มันถึงขั้นมีคนจัดทริปเกี่ยวกับการไปเที่ยวในเทศกาลนั้นๆด้วยนะ และแน่นอนว่าสำหรับนักท่องเที่ยวง่ายมากๆแทบจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากมาย ยกแค่กระเป๋าไปจ่ายเงิน แล้วก็สามารถไปร่วมเทศกาลต่างๆ ตามต้องการได้เลย สิ่งเหล่านี้มีให้เข้าถึงมากกว่าในประเทศไทย แต่พอเป็นในกัมพูชาเอาแค่ข้อมูลเกี่ยวกับที่พัก ตามสถานที่จัดงานนั้นก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่มีระบบการจัดการที่ดี เรื่องนี้เกิดขึ้นแม้กระทั่งในเสียมเรียบ หรือแม้แต่ในเมืองที่ใหญ่ขึ้นมาอย่างพนมเปญก็ด้วยเช่นกัน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกนะครับว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความคึกคัก พอมาดูที่พนมเปญซึ่งนับว่าเป็นเมืองใหญ่ที่สุดเลยแล้วกัน ก็จะเห็นได้ว่าความคึกคักเต็มที่ก็อาจจะได้แค่เชียงใหม่ของประเทศไทย หรือไม่ก็เมืองไหนก็ตามที่มีประชากรตั้งแต่หลักล้านคนขึ้นไป อาจจะได้อยู่แค่นั้น แต่ประเทศไทยมีเมืองแบบนี้อยู่นับ10เมืองเลย ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับอีกนะครับว่าผมคิดว่าไม่น่าจะ10เมืองนะ น่าจะมีมากกว่า10เมืองไปอีก ยิ่งแหล่งท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นจะเห็นได้ว่ามีคนจำนวนมากไม่ใช่แค่คนท้องถิ่นเท่านั้น แต่เป็นนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลหลายสิบล้านคนที่กระจายตามพื้นที่ต่างๆเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าเรื่องที่พวกคุณกำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งกว่าของไทยมากๆ เอาตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นการเดินทาง แค่การเดินทางถ้าเดินทางง่ายกว่ายังไงก็น่าประทับใจได้มากกว่าน่าไปได้มากกว่า เป็นผมเองก็คงจะเลือกที่เมืองไทยด้วยเช่นกันนะเพราะมีความพร้อมในด้านของความสะดวกสบาย ทีนี้ลองนึกในมุมต่างชาติ ยิ่งเป็นประเพณีที่พวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง ไม่รู้เลยว่ามันจะต้องเป็นอะไรยังไง แต่การที่ทำให้เข้าร่วมประเพณีได้ง่าย โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆผมยกตัวอย่างอย่างกรุงเทพมหานคร ในช่วงที่มีการจัดลอยกระทงมีหลายพื้นที่ในกรุงเทพมากๆเลยที่สามารถร่วมลอยกระทงได้ เป็นสิ่งที่คนเข้าใจได้ง่ายเลยว่าต้องไปที่ไหนอย่างไร ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าสิ่งที่ประเทศไทยทำอยู่ก็คือเอาประเพณีในแบบท้องถิ่น เอาไปสู่ความเป็นระดับโลก มีการปรับแต่งเยอะมากเลยในความคิดของผมนะ อย่างเช่นเทศกาลสาดน้ำอย่างสงกรานต์หรือแม้กระทั่งลอยกระทงในแม่น้ำทั้งหมดที่ว่ามานั้นในแหล่งท่องเที่ยวเห็นได้ชัดว่าประเพณีเหล่านี้ถูกปรับแต่งให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนทั่วโลกมากยิ่งขึ้น จะเห็นได้ชัดว่าเทศกาลนั้นถูกเสริมขึ้นไปด้วยประสบการณ์ที่สนุกสนาน คือไม่ใช่แค่ทำแบบดั้งเดิมอย่างเดียว แต่ถูกอัปเกรดเข้าสู่ความเป็นงานในยุคสมัยใหม่ นั่นก็เลยทำให้การมีส่วนร่วมทั้งคนท้องถิ่นเอง หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวเองก็สามารถจอยกันได้อย่างง่ายดายขณะที่ความเห็นอีกคนนะครับก็พูดถึงเรื่องของความเป็นดั้งเดิมในประเพณีของกัมพูชาอยู่เลยนะครับ อย่างเช่นสิ่งที่เรียกว่าลอยกระทงในลักษณะของกัมพูชาเนี่ยก็จะเป็นการบูชาขอขมาต่อแม่น้ำอะไรแบบนั้น แต่เขาก็เปรียบเทียบนะครับว่าคุณไปดูที่เมืองไทยสิ การจัดงานลอยกระทงของไทยมีทั้งงานคอนเสิร์ต มีอะไรสารพัดอย่าง มีทั้งถนนคนเดินซะด้วยซ้ำนะ มันไม่ใช่แค่การทำแบบดั้งเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่มันเหมือนถูกต่อยอดด้วยส่วนอื่นๆของการท่องเที่ยวเข้ามาด้วย อย่างเช่น Walking Street จากเดิมที่มันไม่ได้มีอยู่นะตรงนั้น แต่พอมีการจัดงานขึ้นก็มี Walking Street ให้เดินซื้อของเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วมันดูคึกคัก ในส่วนนี้นะไทยต่อยอดไปมากกว่าแค่ไปลอยกระทง แต่เสริมด้วยการกินเล่นเที่ยวอะไรสารพัดอย่าง ที่ทำให้นักท่องเที่ยวอยากจะไปมากยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าตัวของเทศกาลนั้นเป็นเพียงส่วนพื้นฐานของความเป็นวัฒนธรรมเฉยๆแต่สิ่งที่ดึงดูดผู้คนได้มากกว่านั้นคือส่วนที่เสริมขึ้นมา ซึ่งไทยต่อยอดส่วนนี้ได้ดีจริง ๆ โดยความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่า แต่สิ่งทั้งหมดที่คุณพูดมา มันเป็นสิ่งที่ทำได้เมื่อเป็นประเทศที่พัฒนามากกว่า ประเทศที่มีการลงทุนมหาศาลมากกว่าในการจัดงานต่างๆ แน่นอนว่าประเทศที่เล็กกว่าผมต้องย้ำอีกครั้งว่าไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้อยู่แล้ว อาจจะทำได้แบบจำกัดในเฉพาะบางเมืองเท่านั้น ข้อจำกัดมันมีมากกว่า คุณต้องรอดูที่เวียดนามแล้วกัน เวียดนามเองก็อาจจะทำให้ประเพณีของตนเองมีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลกได้ด้วยเช่นกัน เรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับเล็กๆน้อยๆนะครับว่า จะเห็นได้ชัดว่าเวียดนามจากเดิมไม่มีประเพณีสาดน้ำแต่พอเข้าสู่ช่วงสาดน้ำเหมือนว่าในบางพื้นที่ของเวียดนามก็มีคนพยายามจะทำการละเล่นแบบนั้นให้มันบูมขึ้นมาด้วยเช่นกัน ซึ่งมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่านั่นน่าจะเป็นอีเวนต์เล็กๆซะมากกว่านะ เวียดนามไม่น่าจะทำสงกรานต์ตามประเทศเพื่อนบ้านหรอก เพราะนั่นนะไม่ได้ใช่ประเพณีที่เกี่ยวข้องอะไรกับเวียดนามเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าต้องยอมรับว่าไทยเนี่ยทำให้ประเทศอื่นๆได้รู้จักประเพณีเหล่านี้ได้มากกว่าเพื่อนบ้านจริงๆนะ เห็นได้ชัดเลยว่าในสิงคโปร์เองก็มีการจัดเทศกาลสงกรานต์ด้วยเช่นกันทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย แต่ก็มีคนเข้ามาตอบกลับอีกนะครับว่านั่นเป็นเพราะว่านั่นน่าจะเป็นชุมชนของคนไทย หรือไม่ก็ชุมชนของคนที่มาจากประเทศที่มีสงกรานต์หรือมั้ง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คนไทยน่าจะไปอยู่ที่สิงคโปร์เยอะหรือไม่ ก็เลยมีเทศกาลแบบนั้นได้ มันก็คล้ายๆกับกรณีของอาหารไทยแหละ เจ้าของร้านอาจจะไม่ใช่ชาวต่างชาติซะด้วยซ้ำแต่อาจจะเป็นคนไทยเองที่ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ทำให้อาหารไทยนั้นโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งมีความเห็นที่เข้ามาตอบกลับอีกนะครับก็บอกว่าอย่าพูดถึงเรื่องของร้านอาหารไทยในต่างประเทศเลย ผมแต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งผมไปเจอร้านอาหารไทยในต่างประเทศ แต่เจ้าของร้านนั้นเป็นคนกัมพูชาเฉยเลย มันเป็นไปได้ยังไงกันมันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถนำเสนออาหารในแบบท้องถิ่นของกัมพูชา แล้วสามารถขายได้ในตลาดต่างประเทศ แต่พอขายอาหารไทยกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้ซะอย่างนั้น ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าในเรื่องของธุรกิจมันเป็นสิ่งที่ต้องปรับตัวอยู่แล้ว ผมเคยเห็นแม้แต่กระทั่งคนเวียดนามหรือคนจีนบางทีขายไทยฟู้ดด้วย มันก็ไม่แปลกนะ เพราะมันเป็นเรื่องของธุรกิจ พวกเขาชื่นชอบในอาหารอะไรก็สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนในประเทศนั้นโดยแท้จริง ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าที่คุณพูดมานี่ไปถามคนไทยแล้วหรือยัง คนไทยน่าจะตกใจมากกว่านะที่เห็นคนประเทศอื่นๆเปิดร้านอาหารไทย และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ